สำหรับนะครับท่านที่ต้องการนำข้อมูลนะครับที่ User ได้กรอกเข้ามาใน Formidable นะครับ นำไปแสดงผลบน ชีตหรือว่า Excel นะครับ เพื่อนำไปใช้งานต่อนะครับ ก็สามารถนะครับ สามารถทำได้นะครับ โดยการ Export นะครับ Export ไฟล์นะครับ ไฟล์ข้อมูลออกมาได้นะครับ ไปที่ Export นะครับ ไปที่ Formidable ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Export นะครับนะครับ Export ตรงนี้นะครับ Import Export เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับเลือกนะครับ Export Format โดยเราจะเลือกเป็น ซี เอส วี นะครับ ซี เอส วี Encoding Format เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ จากนั้นให้เราทำการเลือกฟอร์มนะครับที่เราต้องการ Export ออกมานะครับ ซึ่งผมจะเลือกฟอร์มติดต่อเราติดต่อโรงเรียนนะครับ มีอยู่ สี่ entry นะครับ ข้อมูลมีอยู่ สี่ ข้อมูลนะครับ จากนั้นกด Export Selection นะครับ แล้วก็ Save ลงเครื่องนะครับ โอเคนะครับ เซฟลงเครื่องแล้วผมก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ จะสังเกตเห็นว่าบางเครื่องนะครับ ไฟล์ข้อมูลนะครับ จะเป็นภาษาต่างดาวที่เราอ่านไม่เข้าใจนะครับ ให้เราใช้วิธีการเปิดไฟล์นี้อีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยเปิดไฟล์ผ่าน Data นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ จากข้อความนะครับ จากข้อความ ซี เอส วี นะครับ ไปที่ข้อมูลแล้วก็จากข้อความ ซี เอส วี จากนั้นนะครับให้เราทำการเลือกไฟล์นะครับ ที่เราได้ดาวน์โหลดลงมาแล้วก็กดนำเข้าเลยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ ไฟล์ที่นำเข้าเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ตัวนี้เลือกเป็นนะครับ Unicode ยู ที เอฟ แปด นะครับ เครื่องหมายจุลภาค อิมตามแถว สองร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโหลดนะครับ กดโหลด รอสักครู่นะครับ มาแล้วนะครับ ข้อมูลที่เราได้นะครับก็จะเป็นภาษาไทยให้เราอ่านเข้าใจแล้วนะครับ ก็จะมีชื่อนามสกุล อีเมล โทรศัพท์ เรื่อง ข้อความนะครับ ข้อความ ก็สามารถนำไปใช้งานหรือว่านำไปสรุปต่อยอดกันได้นะครับสำหรับตัว Formidable นะครับ Plugin WordPress ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่อยากจะใช้งาน ปลั๊กอิน Formidable นะครับ กับเว็บไซต์ของเรากับเว็บไซต์โรงเรียนนะครับ ก็สามารถนะครับย้อนกลับไปดูคลิปคลิปแรกได้นะครับ มีอยู่ สี่ คลิปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้ช่องครูเชียงราย ไอ ที ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม